สวัสดีครับผมmr.blueนะครับวันนี้ก็จะมาเข้าสู่ช่วงความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านเรื่องอาชญากรย้อนอนาคตนั่นเองนะครับ4เล่มจบนะซึ่งเรื่องนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละ ว่าผมรู้สึกอย่างไรนะวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอีกรอบนึงนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ ว่าเรื่องนี้ดีงามพระรามเก้ามากเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้แอบเสียดายเล็กน้อยนะครับที่มีแค่4เล่มจบนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไปต่อได้อีกนิดหน่อยนะแต่ถึงอย่างนั้นผมก็ต้องบอกเลยว่ากำลังดีนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ ในคลิปนี้นะครับผมจะไม่สปอยอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าแนะนำจริงๆนะครับสำหรับเรื่องนี้นะผมก็จะมาบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านเรื่องนี้กันนะครับว่ารู้สึกชอบอะไรบ้างนะครับ ก็คลิปอาจจะไม่ได้ยาวมากนะเพราะว่ารีวิวมังงะเท่าที่จำได้เรื่องนี้ก็5นาทีเองนะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนี้นั่นก็คือเป็นแนวที่ผมอยากอ่านด้วยแหละเป็นแนว thriller อยู่ดีๆ2ตัวละครหลักอย่างเงี้ยอยู่ดีๆถูกจับตัวมาแล้วอยู่ดีๆกลายเป็นแบบว่ากลายเป็นแพ้รับบาปทั้งนั้นทั้งที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรคือแบบว่าเหมือนมาอยู่ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องสืบกันไปนะว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเป็นที่มาอะไรยังไงประมาณนี้นี่เองนะครับเป็นเล่นกับ อนาคตกับอดีตด้วยอ่ะมันทำให้เรื่องนี้ดูซับซ้อนมากเลยนะครับทำให้ผมรู้สึกแบบ ชวนน่าติดตามมากเลยว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะ พอมาเข้าสู่ช่วงที่เป็น จุดขายอ่ะจุดขายของเรื่องนี้ถือว่าเรื่องนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ที่แบบว่าเป็นพวกศาลตัดสินอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ายังไงอ่ะตัดสินอาชญากรอะไรอย่างเงี้ยทำผิดก็ต้องโดนลงโทษอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามองในด้านของฉากโหดอย่างเงี้ยเรื่องนี้ค่อนข้างโหดปานกลางนะครับเพราะว่ามันมีฉากที่แบบว่าเหมือนเป็นการทรมานมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยทำให้ผมรู้สึกแบบว่าอ่านช่วงนั้นรู้สึกแบบอู้ตกใจมากเลยอ่ะมันทำไมมันถึงเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นพอมาอ่านเล่ม3เล่ม4เนี่ยมันเริ่มเฉลยอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเก็ตมากขึ้นว่าเหตุการณ์ที่แท้จริงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งเป็นเล่มที่สนุกมากเลยครับเล่ม3เล่ม4นะเล่ม1เล่ม2เนี่ยเหมือนเป็นการเปิดเรื่องแล้วก็พยายามจะสืบไปเรื่อยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พอมาเล่ม3เล่ม4เริ่มเฉลยละพระเอกก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นละ และเรื่องก็เข้าสู่บทสรุปในเล่ม4ถึงแม้บทสรุปเรื่องนี้จะค่อนข้าง ไปในทางแบบว่าเศร้านิดนึง และแต่คนอ่านอ่ะผมมองว่าเศร้านิดนึงแต่จบดีมากเลยนะครับคือแบบคลี่คลายทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งหมดเลยคลี่คลายหมดเลยทำให้เราแบบโอ้สบายเลยโล่งอะไม่ค้างคาอะไรกับเรื่องนี้มากเพราะว่าเรื่องนี้ซับซ้อนมากเลยนะครับตอนช่วงแรกๆเนี่ยเราอ่านแล้วเรารู้สึกงงในที่นี้ก็คือแบบว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นี่เองนะผมเลยรู้สึกว่าแบบว่ามันมีแอบมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะแต่พอมาเล่ม3เล่ม4เนี่ยพยายามคลี่คลายอะไรเยอะมากแล้วแถมสนุกด้วยมีการย้อนอดีตเล็กๆน้อยๆทำให้เรารู้สึกแบบเข้าใจกับตัวเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ถ้าให้บอกว่าเป็นแนว thriller อย่างเดียวมันก็คงไม่ใช่นะครับเป็นแนวดราม่าด้วยนะครับเพราะว่าฉากดราม่าเนี่ยถึงแม้มันจะมีน้อยก็เหอะแต่พออ่านไปเรื่อยๆอ่ะเนื้อเรื่องมันค่อนข้างดราม่านะครับ ผมไม่ขอพูดเยอะแล้วกันนี่ผมพูดอ้อมๆแล้วนะเพราะว่าไม่อยาก spoil เนื้อหาเยอะเพราะเรื่องนี้ผมแนะนำมากคือแบบ4เล่มกำลังดีอ่ะแล้วแบบว่าสนุกมากด้วยนะครับ ก็ไปจัดทำโดยของสยามอินเตอร์นะครับก็ไปซื้อกันได้นะในงานหนังสือน่าจะมีแหละนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องนึงที่แนะนำมากเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านเรื่องอาชญากรย้อนอนาคตนะครับซึ่งเรื่องไหนที่อ่านจบแล้วเนี่ยผมก็จะมาบอกความรู้สึกอีกทีนะว่าอ่านจบแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างซึ่งทุกเรื่องอ่ะที่ผมเคยอ่านก็จะรีวิวก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเรื่องนั้นมันจบแล้วผมก็จะมาบอกความรู้สึกรวมอีกทีนะว่าผมยังชอบเรื่องนี้อยู่ไหมเท่านั้นเองซึ่งเรื่องนี้ตอนอ่านเล่มแรกผมโคตรชอบเลยพอมาเล่มสุดท้ายผมก็ยิ่งชอบไปใหญ่เลยนะครับถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ อยากให้มีต่ออีกสักนิดอ่ะเพราะว่า น่าจะต่อยอดอะไรได้นิดหน่อยแต่ผมเข้าใจแหละเพราะว่าเขาไม่อยากแบบว่าไม่อยากยืดเนื้อเรื่องเกินไปนะถือว่าที่ทำมา4เล่มกำลังดีแล้วครับชอบ ตบมือให้หน่อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านเรื่องอาชญากรย้อนอนาคตนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review กันด้วยนะครับสวัสดีครับ
กลับมาได้ไหม ได้โปรดให้เธอกลับมา กลับมาบอกผมว่าผมไม่ดีตรงไหน ผมยอมเปลี่ยนแปลง ผมยอมทุกอย่าง เพราะว่า ไม่อยากให้เธอไป